สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง JungTeera นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการดาวน์โหลด Brush ในแอป Procreate กันนะครับ ใน Brush ในตัวแอปเองน่ะ มันก็มีอยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่พอยังไม่จุใจพอเนาะ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ Import Brush บนอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ต่างๆนะครับ มันจะทำยังไงไปดูกันเลยครับ แอป Safari ตรงนี้เลยนะครับ พอเข้าไปในแอป Safari แล้วก็พิมพ์ว่า Procreate Brush Free นะครับ พอพิมพ์แล้วก็เข้าตรงเว็บไซต์อันแรกนี้เลยครับ ที่ขึ้นว่า Free Brush for Procreate ก็คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ ทุกคนก็จะเข้าไปอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็ให้ให้ทุกคนก็จะสามารถเลือก brush ที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเอา brush ตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วก็จะเห็นกล่องสี่เหลี่ยมๆตรงมุมซ้ายล่างนี้ไหมครับ ที่เขียนว่า download brush set ก็คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกขึ้นมาแล้วก็จะเขาจะถามว่าคุณต้องการดาวน์โหลด Foxy Brush Set หรือไม่ ก็ให้กดดาวน์โหลดเลยครับ พอกดดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนดูที่หัวลูกศรเขาดาวน์โหลดตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นลูกศรชี้ลงตรงนี้ ก็จะเห็นว่าตัว brush ของเรานั้นกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนรอนิดหนึ่งพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปตรงคำว่า Foxy ก็คือ brush ที่เราดาวน์โหลดไปเมื่อกี้ ก็จะเข้ามาในแอป Procreate แล้วก็จะขึ้นคำว่า importing นะครับ แล้วก็จะเราก็จะมาเช็คกันว่าตัว brush ของเรานั้นเข้าไปหรือยังครับ นี่ครับ brush Foxy ที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลดขึ้นมาก็ขึ้นมาอยู่ในหน้า brush library แล้วนะครับ ก็จะก็จะมาลองใช้ดูครับ สมมติผมจะลองใช้อันนี้นะ ก็จะลองระบายให้ทุกคนดูนะครับ ตัว brush ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ